กลับมาติดตามช่วงที่สองของยามเช้าริมเจ้าพระยานะครับถ้าท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทุกช่องทางขอบคุณคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาทาง Facebook ด้วยนะเนี่ยคนดูเราก็ทักมาว่าหนึ่งในงานสำคัญที่เรารัฐบาลอยู่ตอนนี้เลยนะคือเรื่องของอุทกภัย
ค่ะ คุณผู้ชมอยู่สมุทรปราการอยู่พัทยากันหรือเปล่าคะ เป็นยังไงบ้างเช้านี้
อืม
เมื่อคืนเห็นว่าอ่วม
ใช่
อ่วมมาก น่ากลัวมากเป็นกันบ้าง
อืมอืมอืมนี่คนดูเราอีกท่านหนึ่งบอกอยู่อยุธยาก็โดนน้ำท่วมแล้วด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็หลายคนบอกให้จับตาดูปริมาณน้ำเขื่อนใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับหวังว่าจะไม่มีพายุอะไรเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละเป็นหนึ่งในเรื่องที่รัฐบาลต้องรีบดำเนินการนะ
อืมๆ คุณธงชัยบอกว่าบางไทรอยุธยาใช่ไหมคะ ติดแม่น้ำท่วมมาหลายวันแล้วอืม
อืมอืมอืมแล้วก็หลายคนเรียกร้องว่าอยากให้คุณอนุทินเนี่ยเอาคนนอกฝีมือดีเข้ามาช่วยแก้วิกฤตประเทศมากกว่านี้
คุณเทพไทยบอกว่า สามถึงห้า คนไม่พอ
ใช่
ไม่พอจริง ก็ในเมื่อจะเป็นรัฐบาล จะใช้คำว่ารัฐบาลเฉพาะกิจก็ได้ ไม่อยากใช้เฉพาะกาลนะ
ได้
รัฐบาลเฉพาะกิจอะค่ะ แล้วก็เจ้าตัวเองก็ดูจะใส่ใจเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจอะ
อืมอืม
แล้วก็เรื่องความมั่นคงต่างๆด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะได้คนที่แบบ
ครับ
เออ มาแล้วทำงานจริงๆระยะสั้นให้มันได้ผลจริงๆอะนะคะอืม
อืม แล้วคนดูเราหลายท่านก็บอกว่าการมี เอ็ม โอ เอ เนี่ยมันดีกว่าการไปซุบซิบคุยกันข้างหลังนะเออเห็นด้วย
จริง เนี่ย แล้วเขาก็มาว่าเราสื่อสอตอนี่คือว่าเราใช่ไหม
ทางไหนอะ
ทาง ทาง YouTube
ไม่รู้จักพวกเราจริงๆเหรอ
เออ ไม่ต้องด่า
<laughs> เออ
ไม่ต้องด่า
เออ
ไม่พอใจไม่ต้องดูนะคะ <laughs> นะ
คำนี้โอ้โหเข้าข่ายหมิ่นประมาทอยู่เหมือนกันนะ
ได้ไหม ฟ้องได้ไหมคะ
มันต้องไปสตออะไรเขาบอกสื่อสตางค์อะไรเงี้ยหลุด
ไม่รู้อ่ะ คุณอะไรเนี่ยอ่านชื่อยังอ่านไม่ออกเลย
<laughs> ช่างมันเถอะ เออ
มีผู้ว่ากทมไว้ทำไม ก็มีไว้ทำงานนั่นแหละคุณผู้ชม แต่ว่าปัญหา คือจะได้รู้ จะได้เกิดการเรียนรู้นะว่า ไอ้ที่บอกว่าศึกษามาเยอะแล้ว เราจะแก้ได้เนี่ย มันแก้ไม่ได้
เราพูดมานานมากแล้วนะไม่ว่าใครเป็นผู้ว่าก็เจอปัญหาเดียวกันแก้ไม่ได้
คนชายขอบไง เรามันไม่มีสิทธิ์เลือก <laughs> คุณโก้
เออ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  ครับ
อ่ะ อ่ะ ไปดูสวกันค่ะค่ะ
อ่ะไปดูคดีฮั้วสวกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจากแหล่งข่าวของพนักงานสอบสวนคดีพิเศษของ
อืมอืม
ดี เอส ไอนะกรณีตรวจสอบขบวนการอ้างยี่ฟอกเงินนะครับบอกว่าหลังจากที่อธิบดีเนี่ยในฐานะหัวหน้าหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนได้มอบหมายพนักงานสอบสวนดำเนินการสอบปากคำพยาน
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย รายอยู่ในพื้นที่ สี่สิบห้า จังหวัด เชื่อได้ว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีการจัดตั้งขึ้นมาเพื่อให้ได้ไปสมัครวุฒิสภานะครับแต่ว่ากลับไม่ได้ลงคะแนนให้ตัวเองแต่ไปลงคะแนนให้กับบุคคลอื่นที่จัดตั้งขึ้นที่เรียกว่าเป็นการพลีชีพหรือว่าสมัครเข้าไปเพื่อไปเป็นเพียง voter ทั้งที่จริงๆเสียเงินนะจึงต้องสอบสวนให้ได้มาซึ่งข้อเท็จจริงที่เป็นธรรมคณะพนักงานสอบสวนเผยด้วยว่าสำหรับภาพรวมการสอบปากคำเนี่ยพยานไม่ค่อยให้ความร่วมมือและไม่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เช่นให้การว่าไม่เกี่ยวไม่รู้เห็นไม่รู้เส้นทางการเงินอย่างไรก็ตามมีพยานบางส่วนจากพื้นที่จังหวัดหนึ่งให้การที่เป็นประโยชน์อย่างมากรับสารภาพว่าตนนั้นรับเงินจากคณะบุคคลเพื่อมาลงสมัคร สมาชิกวุฒิสภาแต่กำหนดหน้าที่เพียงแค่มาลงเพื่อเข้าไปบวชคนอื่นให้เข้ารอบเท่านั้นทั้งนี้หากมองเฉพาะในส่วนพยานพื้นที่บุรีรัมย์ที่มีการออกหมายเรียกไป ยี่สิบสี่ รายก่อนหน้านี้ล่าสุดยังไม่มีใครมาพบพนักงานสอบสวนเลยนะครับ
ทำไมล่ะ
แต่ว่าพนักงานสอบสวนก็ยอมรับว่าเราคงไม่ได้ไปเร่งรัดกดดันอะไรเพราะเขาเป็นฐานะพยานนะนะ
อา ๆ
แต่จะต้องมีการลงพื้นที่ไปขอพบอีกครั้งรวมไปถึงพยานพื้นที่จังหวัดอื่นๆที่ยังขอเลื่อนไม่เข้าพบพนักงานสอบสวนก็ต้องลงพื้นที่ซ้ำอีกครั้งและจะพยายามไล่เรียงสอบปากคำให้ครบทั้ง หนึ่งพันสองร้อย คนเพื่อนำเข้าสำนวนคณะคณะพนักงานสอบสวนของ ดี เอส ไอ เปิดเผยว่าส่วนการออกหมายเรียกพยานครั้งที่สองหรือกรณีการขัดหมายเรียกพยานแรกแล้วต้องออกหมายเรียกซ้ำเนี่ยอาจจะมีข้อกำหนดที่แตกต่างกันแต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกันตอนนี้พนักงานสอบสวนยังไม่ได้มีการแจ้งแจ้งความขัดหมายเรียกกับพยานรายใดคาดว่าในช่วงเดือนนี้จะสามารถทยอยสอบสวนปากคำพยาน หนึ่งพันสองร้อย รายทั้ง สี่สิบห้า จังหวัดเสร็จสิ้นอย่างไรก็ตามแม้การเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงพนักงานสอบสวนไม่หนักใจต่อต้องดำเนินการตามพยานหลักฐานอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดไว้ต่อไปครับคือขั้นตอนมันอีกยาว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 อ่ะ
ค่ะ คุณก็คิดว่า อายุรัฐบาลกับการตรวจสอบฮั้ว สว อะไรจะไป อะไรจะ อะไรจะแล้วเสร็จก่อนกันคะ
คืออย่างที่เราคุยกันตอนเบรกนะไม่ต้องดูเรื่องหัวสวเอาแค่คุณสมบัติรัฐมนตรีเนี่ย
อ๋อ
เรายังเชื่อเลยว่าอายุรัฐบาลไปก่อนกระบวนการจะเสร็จสิ้นในการตรวจสอบ
สมมุติว่าเป็นแบบคนที่อาจจะแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะในในตำแหน่ง
เออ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 
ใน ในคุณสมบัติเรื่องจริยธรรมอะ
ใช่ ใช่
ก็คงมีคนไปร้องแหละ
ใช่
แต่ดองเค็มดองเปรี้ยว ดองหวาน ดองอะไรก็ไม่รู้ได้อาจจะแบบให้เขาทำไปเถอะ
อืม คือรับเรื่องแต่ในระหว่างกระบวนการตรวจสอบที่เดือนสองเดือนเนี้ยเผลอๆอายุรัฐบาลพ้นแล้ว
อืม รับเรื่องแต่ไม่รับรู้
ใจเย็นๆครับ
<laughs> รับเรื่องแต่ไม่รับทราบอย่างเงี้ยเหรอคะ แล้วก็ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการจริงๆเนี่ยเขา เขาพรรคประชาชนเนี่ยเขาเคยพูดถึงมานานแล้วว่า
ใช่
ยังไงก็ได้
เออ
แต่ขอบางคนนะอย่ามานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีแรงงานได้ไหม
อืมอืมอืม
น่าจะหมายถึงคุณพิพัฒน์ก่อนหน้านี้
ครับ
ได้สิฉันไปนั่งคมนาคมเลย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
ครับ
ก็จะมีชื่อคุณพิพัฒน์ แล้วก็ปรากฏว่าอีกคนหนึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีอะค่ะ
ครับ
ก็คือมีประเด็นเช่นเดียวกันนะนะ
ใช่
Facebook พรรคประชาชนค่ะ ก็เลยตั้งข้อสังเกตและเรียกร้องไปยังนายกนั่นแหละ เรื่องการจัดโผครม.เชื่อมโยงกรณีแรงงานไทยไปเก็บเบอร์รี่ที่ฟินแลนด์นะคะ แล้วก็มีคดีความเรื่องคดีค้ามนุษย์นะคะ ซึ่งพรรคประชาชนมองว่าคนที่เกี่ยวข้องไม่สมควรจะมานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีค่ะ เอ่อ ห้า กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าศาลเขตอัปแลนด์ของประเทศฟินแลนด์มีคำพิพากษานะคะ จำคุกอดีตผู้บริหารระดับสูงของหนึ่งในบริษัทผู้ประกอบอุตสาหกรรมเบอร์รี่รายใหญ่ของฟินแลนด์ มีนายหน้าชาวไทยด้วยค่ะ ฐานความผิดคือเรื่องของการค้ามนุษย์ คดีนี้มีความสำคัญต่อประเทศไทยเป็นอย่างมาก พรรคประชาชนว่าอย่างนั้น เพราะเหยื่อค้ามนุษย์คือแรงงานไทยกว่า หกสิบ คนนะคะ คือถูกหลอกไปเก็บผลไม้ป่า แล้วก็โฆษณาว่าเอาล่ะไปทำงานที่นี่ไหม เงินเดือนสูงนะ ได้เงินเป็นแสนภายในเวลาไม่กี่เดือน แต่ในความเป็นจริงก็คือเอาไปใช้แรงงานอย่างหนัก ไม่มีค่าจ้างขั้นต่ำ และหลายคนถูกยึดเอกสารสำคัญ เจ็บป่วยยังไงก็ยังถูกกักขังไล่ทำงานต่อ หลับนอนในที่แออัดคับแคบท่ามกลางอากาศหนาวเย็นนะคะ ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคม หกแปด ต้นปีที่ผ่านมานี้เอง สหัสวัตรคุ้มคง สสชลบุรีเขต เจ็ด พรรคประชาชน อภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องนี้ค่ะ อ้างอิงสำนวนคดีจากฟินแลนด์และสำนวนของ ดี เอส ไอ ส่งไปยังปปช.ว่ามีอดีตข้าราชการระดับสูงและอดีตรัฐมนตรีในกระทรวงแรงงานเกี่ยวข้อง แล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการค้ามนุษย์ จากการไปรับสินรับสินบนจากนายหน้าชาวไทย อำนวยความสะดวกจัดส่งแรงงานไทยไปเป็นแรงงานทาสที่ฟินแลนด์และสวีเดนนะคะ ซึ่งจากสำนวนคำให้การคดีติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐดังกล่าวเนี่ยเห็นความเชื่อมโยงระหว่างนายหน้าชาวไทยกับรัฐมนตรีแรงงานณขณะนั้น ทั้งการเดินทางไปเยี่ยมบริษัทที่มีปัญหาถึงฟินแลนด์เลยนะคะ แล้วก็มีแชท มีกล่องเงินระหว่างนายหน้ากับข้าราชการระดับสูงในกระทรวงด้วย ก่อนหน้านี้ทางฟินแลนด์เองก็มีคดีเกี่ยวเนื่องกัน และมีพฤติการลักษณะเดียวกัน ทำให้ข้าราชการระดับสูงของฟินแลนด์เนี่ยถูกตัดสินคดี ถูกตัดสินโทษจากเรื่องนี้ไปแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ทางพรรคประชาชนเขาอ้างว่าเขาตามมาตั้งแต่สมัยเป็นพรรคก้าวไกลร่วมกับภาคประชาชน และเหยื่อค้ามนุษย์อีกหลายภาคส่วนนะคะ จนกระทั่งศาลฟินแลนด์ชี้แล้วว่าคดีนี้เป็นคดีค้ามนุษย์ตัดสินจำคุกแล้วด้วย ผู้ต้องหาเป็นนายหน้าชาวไทยมีความผิดจริงค่ะ ดังนั้นสหัสวัตรจึงเรียกร้องให้นายอนุทินชาญวีรกูลนายก ทบทวนความเหมาะสมและความรู้สึกของประชาชนที่กำลังจับตาการตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ไม่ให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีค้ามนุษย์มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งตัวนายสหัสวัตรเองเนี่ยจะดำเนินการตามกลไกนิติบัญญัติค่ะ เพื่อกระบวนการนี้ ฝั่งไทยเร่งสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีคนที่ทำผิดนะคะ เสนอว่าควรจะนำคำตัดสินล่าสุดของศาลฟินแลนด์คดีค้ามนุษย์มาประกอบการพิจารณาด้วย จะได้เอาผิดทั้งอดีตรัฐมนตรีและข้าราชการระดับสูงของกระทรวงแรงงาน และเดี๋ยวเขาจะติดตามทุกช่องทางด้วยค่ะ
ครับไปดูคดีที่ฟินแลนด์กันสักนิดหนึ่งนะครับศาลแขวงแลปแลนด์ของฟินแลนด์เนี่ยมีคำพิพากษาจำคุก สาม ปี หก เดือนประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทเบอร์รี่รายใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของฟินแลนด์และห้ามประกอบธุรกิจจนถึงปี เจ็ดสิบสอง นะครับเนื่องจากกระทำผิดฐานค้ามนุษย์ร้ายแรง หกสิบสอง กระทงพัวพันแรงงานไทยกว่า หกสิบ คนรวมไปถึงสั่งจำคุกแนวหน้านายหน้าชาวไทยนะครับนางสาวกัลยากรซึ่งเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดตัดสินจำคุก สาม ปี ต้องชดใช้เงินมากกว่า หกแสน ยูโร หรือประมาณ ยี่สิบสอง ล้านบาทให้แก่กลุ่มแรงงาน รวมไปถึงค่าใช้จ่ายทางกฎหมายและการพิจารณาคดี ซึ่งเกี่ยวข้องกับชาวไทยที่ถูกว่าจ้างมาเก็บเกี่ยวเบอร์รี่เมื่อปี หกห้า นะ แต่แรงงานไทยที่ไปเก็บเกี่ยวเบอร์รี่ที่ฟินแลนด์ไม่ได้มีแค่ หกสิบ กว่าคนนี้ที่ฟ้องนะครับ จริงๆมีเป็นหมื่นคน แล้วก็กินเวลามาเป็น
ค่ะ
สิบ ปีแล้ว แต่เขาตัดสินเฉพาะคดีรอบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ทีมข่าวไทย พี บี เอส อันนี้ให้เครดิตไทย พี บี เอส นะ ตรวจสอบไปยังคณะกรรมการฝ่ายการจัดการศึกษาสภาพคนทำงานต่างประเทศแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า แรงงานไทยที่ไปทำงานเก็บเบอร์รี่ที่ฟินแลนด์เนี่ยถูกเอาเปรียบทางด้านสวัสดิการค่าจ้างการทำงานมากกว่า แปด ชั่วโมง ทั้งหมดไม่เป็นไปตามสัญญาเข้าข่ายค้ามนุษย์ ขณะนี้แรงงานไทยอยู่ระหว่างรอเงินชดเชยตามคำสั่งศาลเนื่องจากว่ามีหนี้สินที่ต้องนำเงินมาจ่ายนะครับนอกจากแรงงานกลุ่มนี้ยังมีแรงงานเก็บเบอร์รี่จำนวนมากที่เดินทางไปที่ฟินแลนด์และสวีเดนถูกเอาเปรียบลักษณะเดียวกันแต่ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมและอยู่ในกระบวนการฟ้องร้องโดยทางสหภาพพยายามผลักดันให้กระทรวงแรงงานจัดส่งแรงงานกลุ่มเบอร์รี่ลักษณะรัฐต่อรัฐแทนการส่งผ่านเอกชนเพื่อป้องกันการค้ามนุษย์และคอร์รัปชันคณะกรรมการฝ่ายการจัดการศึกษาสภาพคนทำงานต่างประเทศแห่งประเทศไทยยังเสนอให้รัฐบาลใหม่และรัฐมนตรีแรงงานคนใหม่หารืออย่างจริงจังกับแรงงานสหภาพและเพื่อหาทางแก้ปัญหาการคอร์รัปชันและการค้ามนุษย์อย่างจริงจังครับนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวอะไรเรียกเก็บหัวคิวครับ
ค่ะ อื
ว่ากันว่าหัวลากี่พันก็ว่ากันไปอ้างว่าเป็นค่าดำเนินการแต่เข้ากระเป๋าใครหรือไม่อย่างใดก็ว่ากันไปนะ
ม ๆ ๆ อืม ค่ะ ๆ ศาลออสเตรเลียคือ เอ่อ คดีคุณธรรมนัสเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญบ้านเราเคยพิจารณาแล้วว่าเป็นความผิดนอกราชอาณาจักร แล้วก็ไม่ได้เข้าข่ายสี่พฤติกรรมความผิดที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ใช่ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าดูเฉพาะตัวแบบคุณสมบัติเพียวๆอ่ะ
อ่า
ไม่มีปัญหา
ใช่
แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้ยื่นเรื่องจริยธรรม แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะครอบคลุมมากน้อยแค่ไหน
ใช่ อืม
ขอบพระคุณคุณมอมเพชรโยคะด้วยนะคะ ส่งซุปเปอร์สติกเกอร์มาให้เรา
ขอบคุณครับ
ส่วน เจ บี ซี ทุกคนอย่าเพิ่งลืมกันนะคะ เจ็ดถึงสิบ
กันยากันยา
เอ่อกันยานะ ในนี้เขียนผิดเอาไว้
เมื่อวานเริ่มแล้ว
เอ่อ จะจัดขึ้นเริ่มเมื่อวานวันแรกนะคะ ท่ามกลางสถานการณ์บ้านหนองจานเมื่อวานนี้ก็หึ่มๆกันอีกแล้วอะนะ อย่างไรก็ตามเมื่อวานประชุมวันแรกของเลขา จี บี ซี ไทยกับกัมพูชานะคะ เป็นไงหลังจากหยุดยิงกันแล้ว ปฏิบัติตามกันบ้างไหม จ้ะ ซึ่งหลังจากมีการประชุมกรรมการส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาหรือ อาร์ บี ซี ใน สาม พื้นที่ กองทัพภาคสอง ภาคหนึ่ง แล้วก็กองบัญชาการกองป้องกันชายแดนจันทบุรีตราด แล้วก็กองทัพเรือนะคะ ก็ประชุม สาม วันค่ะ จะได้ข้อสรุปชัดเจนนำไปสู่ข้อปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมใน สี่ ประเด็นที่ได้คุยกันหลักๆเอาไว้ แต่กัมพูชาขอให้ยกมาหารือเวทีนี้ เช่นความร่วมมือเก็บกู้ทุ่นในทุกพื้นที่นะคะ หรือพื้นที่อ้างสิทธิ์เพื่อความปลอดภัยของทหารทั้งสองฝ่าย เพราะว่าหลังจากผ่านมาทหารไทยเหยียบกับระเบิดไป หก ครั้ง ก่อนหยุดยิงเหยียบไป สาม หลังหยุดยิงเหยียบไปอีก สาม ค่ะ แล้วก็ปราบแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ตกลงจะเอายังไง การจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนครอบคลุมบ้านหนองจันสระแก้ว อันนี้พื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งแล้วก็กรอบเวลาตอบสนองต่อการประท้วงเกี่ยวกับข้อพิพาทที่ละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ลุกล้ำอธิปไตย เมื่อมีการประท้วงทางเอกสารแล้วให้อีกฝ่ายตอบสนองโดยเร็วด้วย ไม่ใช่บอกไปก็เงียบไม่ไม่หือไม่อือใดๆนะคะ ซึ่งการประชุม จี บี ซี ครั้งนี้จะนำรายงานของคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวจากประเทศสมาชิกอาเซียนที่เขาลงพื้นที่ไปอะค่ะ ทั้งฝั่งไทยและกัมพูชามาประกอบข้อมูลด้วย เดี๋ยว สิบ กันยายนค่ะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รักษาการรัฐมนตรีช่วยจ้าเขาไม่ได้เป็นรักษาอ๋อรักษาการกลาโหมถูกละ
มันต้องเป็นรักษาการสองเองสองคันแล้วรักษาการรัฐมนตรีช่วยรักษาการรัฐมนตรีกลาโหม
รักษาการกลาโหม รักษาราชการแทนรัฐมนตรีช่วยกลาโหมในฐานะรักษาการแทนรัฐมนตรีกลาโหม
เออ
จะเป็นประธานลงนามกับเตียเฟยฮาค่ะ
รอดูแล้วกัน
เอาละ พักสักครู่เดี๋ยวพี่วีพาไปดูสถานการณ์ร้อนต่างประเทศค่ะ
ครับ